พูดถึงกฎแรงดึงดูดนะคะก็หมายถึงการที่เราดึงสิ่งที่เราคิดหรือรู้สึกเข้ามาในชีวิต ส่วนการสะกดจิตตัวเองเนี่ยก็คือการใช้คำพูดหรือภาพในจินตนาการ เพื่อปรับความคิดและความรู้สึกของเราเนี่ยให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มอธิบายกันแบบละเอียดเลยนะ การใช้กฎแรงดึงดูดเนี่ยจะเริ่มจากการที่เราโฟกัสไปที่สิ่งที่เราอยากได้ แล้วก็เชื่ออย่างหมดใจนะคะว่าเราจะได้รับสิ่งนั้น ส่วนการสะกดจิตตัวเองเนี่ยก็จะช่วยเสริมให้เราปรับความคิดและความเชื่อของเราเนี่ยให้สอดคล้องกับเป้าหมายมากขึ้นทำให้ทั้งสองอย่างเนี้ยทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของเรา เรามาลองวิธีง่าย ๆกันนะ ลองนึกถึงได้ชัดๆในใจนะคะ แล้วก็บอกกับตัวเองทุกวันว่าสิ่งนั้นกำลังแน่นอน พอทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทั้งความคิดและความรู้สึกก็จะเริ่มเปลี่ยนไปในทางบวก และดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตได้ง่าย ๆ เลยก็คือเริ่มจากการหามุมเงียบๆนะคะ ที่เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วลองนั่งหลับตาหายใจเข้าออกลึกๆ จากนั้นก็นึกภาพสิ่งที่เราอยากได้ให้ชัดเจนที่สุด แล้วพูดกับตัวเองในใจหรือออกเสียงเบาๆว่าเราจะได้รับสิ่งนั้นแน่นอนทำแบบนี้เป็นประจำจะช่วยปรับความคิดและดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้ง่าย เคล็ดลับง่ายเลยก็คือ ความสม่ำเสมอและความเชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าเราทำสิ่งเหล่านี้ทุกวัน ใจเราก็จะค่อยๆ ปรับเข้าหาสิ่งที่เราต้องการ แล้วก็อย่าลืมมีความรู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบันด้วยนะ เพราะความรู้สึกดีๆ จะยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเรามากขึ้นไปอีก การสะกดจิตเนี่ยมีผลต่อกฎแรงดึงดูดเยอะมากเลยล่ะ เพราะมันช่วยให้เราปรับจูนความคิดและความเชื่อในระดับลึกนะคะทำให้จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยเชื่อมั่นในสิ่งที่เราต้องการอย่างแท้จริง พอเราเชื่อแบบนั้นมันก็จะยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตได้ง่ายและเร็วขึ้น การเชื่อในระดับลึกก็คือการที่เรารู้สึกมั่นใจและเชื่ออย่างเต็มที่แบบไม่มีข้อสงสัยเลยในจิตใต้สำนึกของเรานะคะ เหมือนกับว่ามันกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวเราเลยก็ว่าได้ พอเราเชื่อในระดับนั้น ทุกอย่างที่เราคิดหรือทำเนี่ยก็จะสอดคล้องกับความเชื่อนั้น และนั่นแหละคือจุดที่กฎแรงดึงดูดทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ การสะกดจิตเนี่ยช่วยทำให้ผลลัพธ์ของกฎแรงดึงดูดชัดเจนและรวดเร็วยิ่งขึ้นเลยล่ะ เพราะเมื่อจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยเชื่อและมั่นใจอย่างเต็มที่ ก็เหมือนเราได้เปิดทางให้สิ่งดีๆ ไหลเข้ามาหาเราได้ง่ายขึ้น ความฝันหรือเป้าหมายที่เราตั้งใจเนี่ยก็จะกลายเป็นจริงได้เร็วขึ้นและง่ายขึ้นมากๆเลย การสะกดจิตตัวเองเนี่ยเปรียบเสมือนการ ปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความเชื่อมั่นนะคะ ลงในจิตใต้สำนึกของเรา ยิ่งเราทำบ่อยๆ ก็เหมือนการรดน้ำพรวนดินทำให้ความเชื่อนั้นเติบโตแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อความเชื่อของเราแข็งแกร่งเนี่ยสิ่งดีๆ ที่เราอยากดึงดูดเข้ามาในชีวิตก็จะเข้ามาได้ จริงๆ แล้วทั้งการสะกดจิตตัวเองและกฎแรงดึงดูดเนี่ยเหมาะกับทุกคนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นใครอายุเท่าไหร่หรืออยู่ในสถานการณ์แบบไหน ขอแค่เปิดใจและพร้อมที่จะลองฝึกฝนตัวเอง เพราะว่าวิธีเหล่านี้ช่วยให้เราเข้าถึงพลังบวกในตัวเอง และดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตได้ทุกคน จริงๆ แล้วทั้งสองอย่างเสริมกันมากกว่านะ เพราะว่าการสะกดจิตตัวเองเนี่ยช่วยให้เรามีความเชื่อที่มั่นคงและชัดเจน ซึ่งจะทำให้การดึงดูดหรือการ manifest ของเราเนี่ยมีพลังมากขึ้น ถ้าเราใช้ทั้งสองวิธีร่วมกัน มันก็จะช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายได้เร็ว และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น หลายคนชอบใช้ทั้งสองวิธีคู่กัน เพราะมันช่วยเสริมพลังกันและกัน การสะกดจิตตัวเองเนี่ยจะทำให้เราปลูกฝังความเชื่อและความมั่นใจในระดับลึก ส่วนการ manifest ก็คือการตั้งเจตนาและดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเข้ามาในชีวิต เมื่อทำควบคู่กันผลลัพธ์ก็จะดีและชัด มีหลายคนเลยที่ใช้วิธีการแบบนี้แล้วประสบความสำเร็จ อย่างเช่นโอปราห์วินฟรีเธอเคยพูดว่าการใช้กฎแรงดึงดูดและการย้ำเตือนความเชื่อบวกๆให้กับตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เธอก้าวมาถึงจุดนี้ได้ หรืออย่างจิมแคร์รีเองก็เคยบอกว่าเขาใช้การจินตนาการและความเชื่อเพื่อดึงดูดความสำเร็จเข้ามาในชีวิตเหมือนกัน สำหรับคนที่ยังไม่เชื่อเนี่ยอาจจะลองเริ่มจากการฝึกนิดๆหน่อยๆก่อนก็ได้นะ เช่น ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆ แล้วใช้การย้ำเตือนตัวเองด้วยความคิดบวกทุกวัน หรือจะลองฝึกการสะกดจิตตัวเองแบบง่ายๆ ด้วยการฟังคำยืนยันเชิงบวกก่อนนอนก็ได้ พอเห็นผลลัพธ์เล็กๆน้อยๆแล้วเนี่ย ความเชื่อก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้น และจะทำให้การดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาสรุปง่ายๆก็คือกฎแรงดึงดูดและการสะกดจิตตัวเองเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ช่วยเสริมพลังความเชื่อและความมั่นใจของเราทำให้เราดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตได้ง่ายขึ้น ใครๆก็สามารถใช้ทั้งสองวิธีนี้ได้ ไม่ว่าจะเริ่มจากการฝึกเล็กๆน้อยๆหรือการตั้งเป้าหมายเล็กๆก่อนก็ได้ แล้วเมื่อเราเห็นผลละ ความเชื่อมั่นก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น และการดึงดูดสิ่งดีๆ ก็จะยิ่งมีประสิทธิภาพ ถ้าใครชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะ และคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะว่าเพื่อนๆใช้กฎแรงดึงดูด หรือการสะกดจิตตัวเองแล้วได้ผลยังไงบ้าง มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะ รับรองว่าสนุกและได้พลังบวกกลับไปแน่นอนค่ะ ยิ่งเพื่อนๆคอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์และพลังบวกกันมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นการส่งต่อพลังงานดีๆ และทำให้กฎแรงดึงดูดทำงานได้ผลมากขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมคอมเมนต์มาเยอะๆนะ ยิ่งแชร์ยิ่งได้ผลลัพธ์ดีๆ กลับไปแน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมแชร์ต่อให้คนที่เรารักด้วยนะคะ เพื่อที่ทุกคนจะได้มีพลังบวกและใช้กฎแรงดึงดูดในชีวิตไปพร้อมๆกัน ยิ่งเราแบ่งปันสิ่งดีๆ มากเท่าไหร่ โลกก็จะยิ่งเต็มไปด้วยพลังบวกมากขึ้นเท่านั้นค่ะ